สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน วันนี้มีโอกาสได้มาบุรีรัมย์นะครับ ที่นี่สถานีรถไฟจังหวัดบุรีรัมย์ครับเพื่อนๆช่วงนี้เวลา6โมงนะครับ6โมงครึ่งนะครับ ก็เที่ยว จะเดินทางไปสุรินทร์ครับผมก็เลยมา ขึ้นรถที่นี่นะครับ วันนี้ก็จะถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับเอกลินครับเอกลินครับเอกลินนะครับ
บุรีรัมย์เป็นขบวนรถเร็วเลขที่ 141 ต้นทางจากสถานีกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางสถานีอุบลราชธานีท่านที่ประสงค์จะเดินทางกับขบวนรถนี้กรุณารอการโดยสารได้ในชานชา